ขอให้คำย่มแลกมาเนี่ยอาหารบานหน้าปิงกบสามตัวกับตำหม,มักครัวตำหม,มักครัวตำก็เจาะมันแตกลองยตำแดกมากแตแดกแาคกับข้าว่นี่แหละทักัแจงนี่นี่พลิกมาก,กับปพลิกหอยกูยายากระลุมือก่อนเนี่ยพี่ยะแบ่ะ กินยังกสบทุกคนเลยท่นกินขาก็เมียเกินตำกัวหรือตำะแข้งปนกบกัสบกินกับขบวัวนเบาเดือปะดินไปเที่ยวหอยบ่อย่างไรเมียไปนําไหคัดจังหวะมาเลยทุกคนเลยกินขาได้มืนมันเปียงกบกรอบกรอบหลอกนังปิ่มแบบเดือกเตมกบกัวโตงย่างไรเนี่ยี่น้องเลย กินห้ามคำชีวิตมือวัานยุดผักพรวันอาทิตย์ตานแดงวันอาทิตย์น้ำหอยขมวัวกระเพ็ดเนี่ยสุดที่รักคอยปลาเขาห่อนตามหมกทั่วกระเพ็ดเพท่านวะข่าวก็อุ่นข่อยเย็นอุ่นแล้วอุ่นอีกกูจะเป็นเหนียวครับทุกคนเลยขอเหนียว่ะ เจนตจิปมันเป็นเขาไม้เนี่ยนะ <c oughs> เขาไม้เนี่ยมันก็ได้เหนียวทุกคนเลยนาขั้นอุ่นขั้นติดสิมุขี่รายเนาะถึงอุ่นกินแต่ว่าปัดเหนียวชุดถ่านแล้วก็เขาขั้นแรกก็ตำตัวเขาเนี้ยเหนียวนี่ว่าเขาเนี่ยเหนียวเฉกินกับผลครบทุกคนนะจับจับปัดแน่นๆเลยจับำแ๋ยวมันกบน็บรรยายอืมอาห ปีกเองมาเนี่ยปบด้ลงมือยางเปลี่ยนปีกเองเลยทุกคนเลยเนี่เดี๋ยวทำแจมอยู่จะกินเขามาเลยทุกคนเนี่ยกินข้าวมกันเนาะกินข้าวมกันทุกคนเลยมาเนี่ยนะฮานแดงเนาะกาพวกมุ้งแดงอะไรเราเนี่ยกินไว้แนมมาเนี่ยบอกท่านอยากแต่ว่าเมียอยากให้กินเนก็จะเป็นต้องกินก่อนคนเนาะ เขากินกระเมียหายเลยจับตัวขันเห็นแล้วเขากินน้ำเมียเมียกะวาหาวาเขายังเดือกงารการกินปีกกล้วยหายยังเราจะกินเพลินวางจันนะังเป็นต้องกินน้ำเพลินก่อนทิ้งที่อ่ะยังเลยลัวมีเงา ก็ให้อภัยกันไปไรกินเพลทบ่อไรน้ำพึ่นเพื่อแต่เห็ดเพลทอีกโอ้จ้ะฟิกเพลเพเทโอเคขอบคุณนะทุกคนที่มาดับผมมาไหนก็นังใจพี่น้องเลยมือใหม่ถ่ายคลิปลงไปซ่องรอยคลิปซ้ำรอยได้แล้วพี่น้องต้องคลิปไปซ้ำรอยแต่พอท่านผ่านยังยังไม่ได้ไรยังเข้ามาหรอก ฝากไงเด้อฝากกดติดตามฝากให้กําลังใจนะกินปลายเท้าแซ่บๆแฉะจำวะแเพล็ดเองตาเองเพล็ดเองแซ่บเองคนนั้นแล้วท่อนี้แหละทุกคนเลยร้งมือกินเขาก่อนตั้ตัว